ตึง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 ขึ้นมาพร้อมกันนึกออกว่ามันก็ต้องลั่นขึ้นมาตามตามเน็ตของแต่ละคน
แม่นครับ ตำ
หรือว่าสัญญาณที่มันมันมาส่งมาฮอดกับ iPad
แม่น เพิ่นถามเลยครับหัวหน้ามื้อนี้เพิ่นว่ามีแจกอีกบ่
ครับ แจกครับ
<laughs> แจกหยังมามาบ่
แจกแก้วคือเก่าครับมือละสิบใบครับ
แจกแก้วบู๊ยมื้อละสิบใบถ่าเด้อครับพี่น้องมักหลายเมื่อคืนนี่เรียนดีสู้คนเลยขอบคุณหลายๆครับปีหน้าให้บทเจตุนหลายๆแน่ตลกว่าซั่นโอ้
โอ้ยจังซั่นเราก็จมอยู่ครับ มีแต่สิให้เราเศร้าอั่นให้เราออกมือละฉากเท่านั้นล่ะเราจะสิพอใจเรา
<laughs> พี่นกรอแล้ว
ให้บอกได้ไลฟ์สดเนี่ยเราสิว่าโอ้ยเมียผมเฮ็ดทุกอย่างเลยครับ ผมเล่นทุกอย่างผมเมียแบบ
ปวดโอ้ย
ผมแบบ ทำทุกอย่างเลยสินะครับเป็นโพสต์เด้
ปากเป็นเปลี่ยน
บัดบัดน้องถอดนี่บัดว่าบ่ให้เรียนให้เรียนอาราฉากเนาะโอกาสไม่เคยได้เลยว่าเด้บาดนี่เนาะ
<laughs>
คนเฮามันสิเป็นไปจังซั่นเด้พี่น้อง
ศูนย์เด้อแม่ชอบดูมากติดตามทุกวันจ้าขอบคุณครับหัวจะมาไอใส่หัวกันนั่น
บ่ได้ไอมันแบบนี้ซิ <coughs> ย่านอยู่บ่
บ่เมียนเปลี่ยนหรอบ่มาไอมานั่นดีแท้
บ่ไอบ่
สมัครเป็นเมียขุนแผนอีกคนแน่ค่ะว่าซั่น <laughs> คือสิหลายคือสิเอาหลายแท้
ได้ครับ คุณแผนรับสมัครอ่ารับสมัครเมียร้อยอัตราครับ
รับสมัคร <laughs>
ใครสนใจกดหนึ่งครับ
ฟ้าโทรหาอันยุกิหน่อยโทรหานางไม่หลับทักหาไปปะ
ไม่ตัวครับ
รู้ถ้าแม่ลาอาบน้ำหัวตะเลียวว่าซั่น
เมื่อคืนนี้อัน
ยุกิปะ
เฟซ
แม่อาบน้ำลาอาบน้ำหัวตะเลียว
บอกโทษก็โทษ
เอาล่างเห็นมั้ย
ครับเมื่อเมื่อคืนนี้อันเฟซเฟซของเอ่อผู้จัดการนะครับบอสต่ำโดนล็อกนะครับ
ผู้จัดการบอต่ำ
ไม่ได้โดนแฮ็กโดนล็อกนะครับผมคือเหมือนกับแบบระบบมันปกป้องเฟซให้นะครับ
ครับ
แมน
เราเรียนได้ปกติไปครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังเฮ็ดนะครับ
อ๋อกำลังแก่
ก็ที่อ่าก็เลยหลาย ๆ คนที่แบบว่าบ่บ่ทันได้เข้ากลุ่มจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็เลยต้องเว้าให้เข้าใจครับ
<laughs> มาแม่มาแม่พ่อ
น้องน้องอาบน้ำอยู่เขาก็ยังบอกว่าเขาอาบน้ำ
<laughs> โทษเห็นหยังบอกว่าอาบน้ำอยู่
เอาพี่บอกให้หนูโทรหนูก็โทรเนาะแค่นี้แหละค่ะ
<laughs> หัวหน้านกแกงเก้งครับ <laughs> ฤดูกาลนา
นกแกงต้นหนาพร้อมที่พี่น้อง แกงผ้าไหลสดพร้อมครับ
ฤดูกาลนาล่ำแบบนี้เด้อจ้าเป็นตะมวนดีให้ว่าซั่น
นกแต่มันก็ดีครับพี่น้องแต่ว่า
ไอเอกรักษา
ถือว่าเป็นช่วงโควิดนี่มันเป็นโอกาสดีให้เราได้แสดงทุกๆบทบาทหน้าที่ที่เรายังไม่เคยทำนะครับ
ครับผม
และก็ถ้าเกิดว่าเป็นเวทีหมอลำอีหลีก็ถ้าเป็นเจ้าภาพขอก็อาจจะได้แต่ว่าถ้าถ้าปกติ
เป็นงานปกติ
โดยปกติแล้วมันไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่า
ครับ
เสน่ห์ของหมอลำมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ เสน่ห์ของหมอลำมันอยู่ที่การลำนะครับผมการลำการเล่าเรื่องโครงเรื่องต่างๆ
แม่นครับ ครับการล่ำ
แล้วก็อ่าคำผญาตรงโตยที่มันสืบสานศิลปะสืบทอดมาจนว่าฮอดปัจจุบันนี้ตั้งแต่คุณครูบาอาจารย์รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเคยสร้างผลงานไว้เพิ่นพาเฮ็ดมาแบบนี้เราก็แค่เอามาประยุกต์ตามสมัยบ่ว่าสิเป็นชุด
ครับ ครับ แม่นครับ ประยุกต์
เป็นอ่าคำเว้าอาจจะมีเปลี่ยนตามสมัยใหม่ขึ้นมามีโอเคมี
ครับ
yes มี no เข้ามานะครับผม
ครับ
อาจจะมีแบบนี้เข้ามามันคือเสน่ห์ของหมอลำครับสวัสดีอ้าวเอาแฟนข้อยเข้ามาเบิ่งแล้วอ้าย
แม่นครับ ผู้ใดอ่ะ
เด้ สวัสดีติงดี้นะครับผมภูมิวัฒน์ครับ
<laughs> สวัสดีน้องติงลี่
คิดถึงแฟนคิดถึงตัวเองเหมือนกันนะไอ้ต้าอ้วงนะครับคิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงแฟนว่ะ
ถ้าว่างก็มากักตัวไลฟ์สดกับพี่หน่อยนะ
สวัสดีพี่สาวด้วยนะครับผมอันเมื่อคืนนี่เพิ่นได้แก้วน้ำเจตุนกุหลาบลายของนายตะวันเนี่ยชื่อเฟียจำได้พี่สาว
<laughs> ไหน ไหน อ๋อครับเดี๋ยวนะอาจารย์น่าจะคุย
โอ้ยห่วย
คุยคืออย่าสร้างหน่อยนี่ไหม
<laughs> มันเหลือใจเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องหลายๆโอนสุคนครับโอ้ยเนาะ
ไม่ยองหลายๆก็แล้วกันที่แม่สีประจันอ๋อครับผม
ครับเอาสวัสดีครับสวัสดีพี่ปอครับว่าเบิ่ง
ผู้ใด
สวัสดีพ่อเอครับพ่อเอระเบียบวาทศิลป์ครับ
สวัสดีสวัสดีพ่อเอครับผม
เอกคือว่า
เอ เอคือโบโยลานหลังน้องนะมันจังน้ำหนักเต็มจอมัน
ว่ากินหอดหลายๆครับ
ว้า คิดฮอด
นกเขียนเอ่อกระแสมีข่าวมีหยังนะครับพอนกให้กำลังใจพอเด้อแล้วก็น้องหมูหยองด้วยนะครับพี่น้องครับคนคนบ่หูจักเข้าดีเนาะเพิ่นก็
ครับ จังสิล่ะ
แน่นะครับบ่เป็นหยังสู้ๆนะครับรักคิดถึงพ่อมากๆเลยนะครับผม
เมื่อ เมื่อคืนหัวเราบัดนกกับน้องเอกทำหน้าอึ้งหัวบ่ขึ้น
อิหยังก่อ
เห็นหน้าอึ้งหน่อยไหมอืม
เออ คือค่ะคือแน่ยังบ่
คุณแผนเจ้าสู้หลายเมียหลาย
สนแต่ให้ผัวอิหยังสนแต่ให้ผัวแพ้
ศูนย์ให้บอสดงให้เบิ่งแนว
โอ้แล้วประกาศส่วนนกนกบิดหูแล้วก่อนเลยต้องกำลาบแล้วก่อนตัว
ไล่หน้าบุพเพสันนิวาสเด้อจ้ะ
ผมเลือกแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าแบบไหน
รักรักขุนช้างขุนแผนสวัสดีแม่นิ่มครับสวัสดีพี่สาวด้วยนะครับผม
เฮ็ดเฮ็ดไปทั่วล่ะพี่น้องบ่ซ้ำกันดอกนะครับผมพี่น้องสิสิบ่คาดคิดเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงสินะครับพอว่าผมบอกกันแล้วดิ
ครับ
คือไอ้ออดก็ตกลงแล้วก็เลยแบบโอเคได้ครับมัน
เสื้อไผ่ยังว่าเบิร์ดทอนี่เด้ครับ
มันมาทางมันมาทางเราเลยนะพี่เอกเนาะ
แม่นครับ
มันมาทางเขาเลยนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับสวัสดีครับผม
ม่วนหลายจ้าขอบคุณหลายๆครับ
ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ในเด้อครับฝากกดหัวใจนะครับกดแชร์ให้กับนกด้วยนะครับ
เป็น เป็นยังจังว่าพักกันนอนป่านนี้แล้วพันบ่นอนครับ <laughs> ยันบ่ได้สร้างผลงานให้พี่น้องเบิ่งสิซ้อมใส่กันอีกครับ
มื้อนี้กันที่ซ้อมตอนต่อไป
สวัสดีแม่ลินด้วยนะครับผมเจ้าของทุเรียนนะครับส่งทุเรียนให้ลูกกินมื้อละสองสามหน่วย
นะครับ ครับ
เป็นแต่อ้วนไปนะ <laughs>
พ่อกินข้าวไปพ่อเอกินข้าวไปครับ
อีพ่ออยู่ไส
แล้วก็สิอยู่บ้าน
อ๋อนี่เด้อีอีพ่อ
พ่ออยู่ชัยภูมิหรืออยู่ขอนแก่นครับพ่ออยู่ชัยภูมิหรือขอนแก่นครับคุณพ่อ
พ่อว่าอันลาคือบ่ให้นกน้องนกมาอยู่หน้าลานั่งหน้าเต็มจอเบิดพะนะ
เอาจะงับไปถึงเราไปนั่งน้ำปริตวนเจ้า
ถือพ่อแก่
ไอ้รับบทเป็นคุณสร้างจำเป็นต้องเฮ็ดตัวคือสร้างพร้อมบ่
เออ
อืมแชร์แล้วครับขอบคุณมากนะครับ
เปิดเพิ่นหาอัดแสงแต่แต่เพิ่น
โอ้ยเนาะ
เออ
หัวสวนแต่เนาะ
ของ ของบ่ใครต่อไปอยากยังเบิ่งออเจ้าจ้าว่าซั่นโอ้ยเนาะมาหวัดสุยาสวัสดีแม่จิตอาลีด้วยนะครับ <laughs> อยากเบิ่งบุพเพสันนิวาส
โอ้คอยสิเปิดโหวตเอาดอก มาจากเรื่องอันใดนะครับ
ล่ำไปแน่สลับกับอันเดี๋ยวมิวสิคัลไปแน่
ครับก็มีให้มันมีหลาย
ครับ
ๆ รูปแบบครับเพราะว่า
ข้าสิมีแตะล่ำไรพี่น้องกับเบื่อข้าสิมีแต่เดี๋ยวมิวสิคัลไรก็ว่า
คือคือคนเฮาเนี่ย
ครับ
คนปัจจุบันเนี่ยที่มักเสพอิหยังแปลกๆใหม่ๆไปเรื่อยเด้พี่เอกเพราะว่าการเบิ่งหมอลำเนี่ยอันนี้คือเขาชอบดูอยู่แล้วเนาะคนเฮามักเบิ่งหมอลำอยู่แล้วนะครับ
แมน ครับ
ก็ มันเป็นสิ่งที่ได้ยินแล้วก็ม่วนตลอดอยู่แล้วคือหมอลำ
ครับแมนครับ
นะครับแต่ว่าการที่เฮาสิเอาลำเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ย
ครับ
มามาเล่นได้ในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์นะครับ คือ การใช้หัวสมองมันคือกันนี่คือการเฮาสิมาจำก่อนลำกับการที่เฮาสิมาจำแบบนี้
แมน แมน
อันนี้เขาเรียกว่า improvise เนาะคือเฮาเล่น
แมนบุ
เฮาเล่นไปเลย
้ย ภาษาอังกฤษกับมาอินพาวอยหรือว่าจังสันมันหมายความว่าจังได
เว้ย ดาราดาราครับดารา
มันหมายความว่าจังไดมัน
มันก็เหมือนการด้นสด
บุ้ย
เหมือนที่เราคิดไปโดยเหตุการณ์มันไม่มีอ่ะแต่เรา
คือโดนพานี่บ่
ใช่แต่เราแบบว่าอันนี้เอาไงเหมือนที่นกบอกว่าพี่เมื่อวานนี่แหละแล้วก็
อืม
เนี่ยคือแบบ สนุกมากครับขอบคุณครับ
ว่าบ่ได้บ่ได้ได้พี่น้องเราต้องได้ทุกอย่างสิไหม
ต้องได้ทุกอย่างนะครับ
ต้องเรียนได้ทุกอย่าง
เป็นได้ทุกอย่างก็คือ พี่น้องก็สิได้เบิ่ง
อยากเห็นเจตุนกับน้องกบจ้าบ่
เอ้ยบ่แน่เด้ครับ <laughs> ที่ยังเกิดขึ้นได้เด้ครับมัน
เพิ่นเรื่องว่าเลยเรื่องบทบาทนี่เด้อต้องมี ต้องมีสักวัน
วนวงจรมันวนกลับมาคือเก่าแล้วตอนนี้มันวนมาในช่วงโควิดเหมือนเดิมแล้วนะครับ
มาเรื่อยๆคือจังรอบแรก
ปีกายนี่นี่มีเหมือนคูแนว
อะนักก็รอบแรกอีก
นะครับแต่ว่าปีนี้ก็ด้วยความฮักของพี่น้องนะครับด้วยความเมตตาที่พี่น้องมีให้กับนกกับทีมงานนะครับหมอลำเสียงวีหกนะครับจังคอยอ่าทุกคนจังคอยมีรายได้จังคอยได้เหตุการณ์เหตุงานในตอนนี้
ครับขอบคุณหลายๆ ตามกินทุเรียนไหม เอาทุเรียนมาอยู่นะ
ทุเรียนแพงพร้อมดิ
โอ้ย มี เขามีของเขาว่ะเอาคือว่าว่ากิน
เอามาชิมดิ
ฮะ
หิวข้าวเหรอมาหั่นเนี่ย
เว้ย
เขาก็มีของเขา แม่ มากัดฝั่งอย่างฝั่งฝั่งฝั่งยำฝั่ง
มาขุนแผนขุนสร้างเด้มาสั่นมา
เดี๋ยวนี้คือกลัวเหม็นไง
มาเมียนกลัวเมียนดอกเจ้าของกระลักกินน้องงอแล้วมึง
ว่าผมไปเขาชีเหม็น
มันแม่นอย่างหัวหน้าอย่างหัวหน้ากินน้ำ
อุตส่าห์ไปนั่งราคาอยู่ในห้องโทษนั่งนอกเลย
เอาด้วยว่าพาอยู่นี่แหละเหนือฟ้ายังมีฟ้าก็แบบนี้แหละ
ครับพอ ไปตัว
ไปนั่งอากินอยู่ในรถ
นกโทรหา
ว่า
ผ่อนปันไหนกันนั่งอากิน
มาหอดแล้วก็ลงมาถามแม่ระวังสินกเปิดแอร์ถาแล้วอยู่ต้องเฮียน
นั่งอากินทุเรียนอยู่ทั้งรถ
โอ้ยก็ให้กินข้าวกินน้ำก็แน่นาง อะไรวะ เอากินก็คือมากินตะเงียนก็ได้ตัว บอกโทรศัพท์กินไปประมาณเก้านาทีจังยางขึ้นมา ถือบอกทุเรียนมาเปียงเดี๋ยวหน่อยๆอ่ะกินบ่ กินบ่แพงเด้แซ่บเด้ปะนะไอ้สิไปกินหลอนเม็ดเหรอแม่เจ้าว่า มึงเนี่ยผู้ใดสิไปกินเอา
อย่าจะทำนี่ล่ะ
แต่สั่งกับคนเอียง
ลามันมีอยู่เดียวเดี๋ยวมาพากินไหม
คือว่าเฝ้ากินเฝ้ากินมันเรื่องของแอร์ชีวิตวะ
ม่เหมียนดอกเขาจะมาขึ้นอย่าง
ไอ้เจ๋งยังในอมครับผมลายเจ็บอย่าง
อ่ะ
นี่ค่ะ
นางเอกมาแล้ว
มาแล้วลูกสาวหลามาแล้ว
สวย
มีอะไรให้เบิ่งอีกบ่มีครับมื้อนี้ล่ะครับมื้อนี้ล่ะโอ้โอ้แต่โทรศัพท์หล่น ชอบคำว่าแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า
เอาครับ
คือว่าบ่กิน
เดี๋ยวผมเที่ยง
มันจะไม่ก่อน
นี่นี่เอา ล้างใส่ทั้งสี่ถอดซ้ำนี่แหละมาหันกินบ่นี่แม่
โอเค ฟังครับ
ไอ้แม่มูเจ้าจะกินบ่นี่แม่
กินคือเก่ามันคืออันนั้นบ่
แม่ โอ้ยมันก็บ่เป็นตะกินละ
มันคือมารยาทในการส่วนบ่
โอ้ยแล้วข่อยก็ประกาศส่วนเรื่องที่นี่แม่มาเรียกจะซ้ำนี่แม่กินบ่ระวังเห็นไหม
เดี๋ยวเขารับเดี๋ยวไม่อีกอยู่เป็นหน่วย
ยิ้มละหาร้อยผมก็บ่กล้ากินผมอยากข่อยข่อยอยากข่อยติดอันเสียบ้าเขาเล่านะ
ชอบคุณแผนคุณช้างมากขอบคุณครับ อย่าแกล้งคุณสร้างข่อยเด้อ
พันท้องมาแล้ว
มักหลายเจ้าพ่อคุณสร้าง
พันท้อง
มันท่องมารายงานตัวเนี่ยลูก Come on please
ย่านคุณสางเกือบไล่ให้
โอ้ย
สวัสดีค่ะ โอ้ยแต่ตอนนี้ก็ยังย่าน
สิมีสากแต่งงานคุณสร้างกับวันทองบ่นี่
อย่างนี้บ่
มื่อนี้ล่ะจัดเลย
บ่ล่ะอยากมีบ่บ่นะ
แม่หมอกำลังได้ที่
ลาจะกินของพี่เอกเด้อ
โอ้ยเนาะ มันก็เล่นได้อยู่แต่ว่ามันเล่นเปลี่ยนขาโตโพด
แม่แตงแม่แตง
เอาแม่อยู่ไส
ว่าเป็นขามันระเบิดดีบ่
แม่อยู่ใส่วะ
โจ
แม่อยู่ในห้องบ่
มันหัวจะตื่นอาบน้ำ
มันดูดมันสิล้มขามันใส่เกินเลยมันขึ้น ใส่ยิ้มเด็กเลย
มันบ่เจ็บติวะ
ไอ้ว่าป้าเจ็บเติบอยู่เลยว่ะ
จี
มันถีบ้านสับบ่ล่ะ
มาอยู่มาอาบน้ำอยู่
มันปวดเกี้ยงดิ
ก็จะว่าแม่หมอได้เกิดเล่นขึ้น
เตรียมกิ้ง
สวัสดีน้องเอกน้องนกจ้าบังเกิลมวลครับสวัสดีครับ
เอายังละบาด
ถ้าอยู่โลงเน็ตบดีเสียดายชอบ
มาพร้อมมีด
เบื้องย้อนหลังก็ได้นะครับแม่นบ่ย้อนหลังก็มี
พี่เอก แม่พี่เอกมาพร้อมมีด
จ้า
อันเดี
อร่อยมาก
เอาบ้าง
ไอ้เจ้ามาหน่วยเดียว
ป้าน
เออ
พอเฮ็ดบ่เป็นแน่ผ่าผ่าตรงหน้าบ้านก็ได้นี่
มาจะสิให้ไหนกิน เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
จะผ่าในนี้เลยเหรอ
มาแล้วครับแม่มา
เนี่ยเดี๋ยวให้น้องดูก่อน
นั่นนั่นไงเขาจะผ่า เออเหรอ
ขอบคุณทุเรียนจากคุณแม่อ่าแม่ลิน
ว้าว
จันทบุรีด้วยนะครับมื้อนี้มาอีกสิบสองหน่วย จะบ่ได้หอด
ภาษานาเนาะ
เดี๋ยวจะมาสู้กิน
ปีนดูปีนดูไป
ปิ้นบุ๊บ <laughs> อันนี้พากินแล้วเอาไปว่าตั้ม
โอ้ยพอจะอ้วนอยู่แล้วจะก็ยังกินตืมเนาะ
โอ้ยหนอ
เขาบอกว่าทุเรียนกินแล้วไม่อ้วน
ลาทุเรียนกินแล้วบ่อ้วนดอกลูก
มาเด้อผู้ใดว่าท่านกินข้าวบ่นี่พ่อ
อ๋อมันบ่ค่ะ อีหลามาแล้วหวัดดีค่ะอีหลาให้พี่เอเป็นคุณแวนซะมื้อนี้บ่คือแม่บ่คือ
ลูกสาว อีหลามาแล้ว
มันบ่คือ
มักอีหลาเด้อสันหาผมหลาหน่อยมาแล้ว
ทำไมต้องใส่ฟิลเตอร์
คุณแผน คุณแผนเดินทางสามเดือนจากเชียงใหม่สสีมาหอดกรุงศรีจังมากินอหย่างเนี้ยถึงสีมาหอดพอเปลี่ยนกันเล่นนะนะ สัวมาหอดอันสัวมาหอดกรุงศรีอยุธยา
คนสั่ง
คุณสั่งขาจน
คนสั่งตอมใจ
คุณสร้างตอมใจอยู่นั่งมาท้องมามักนะ
จอย
อะไรจอย
ก็เลยจอย แต่ว่าคุณแผนเดินทาง
เอาสิเปลี่ยนกันยี่ดีติ
เดินทางมาจะกินสร้างกินมาเนาะสสีมาห
บอหมายความมา
เป็นคือคือ
อดเนาะ
จอยเป็นไผ
บ่ล่ะบ่
บอว่าได้อันนั้นหมายความ
เอาก็คือใจ
คือ
ว่าเบาถึงซื่อ
หัวอยู่เลยนก เจ้าเมียสองคนกับบักเก้นกินมาสั่นเนาะ แต่ใครกูไม่เห็นเมียมันกินซะจริงๆไหม เมียสองคนเถียงกันอันนั้นมึงอยากเป็นเมียไงมึงก็เป็นบอมึงก็เป็นโลดนี่นะ
น้องยูกิปีนี้กี่ปีแล้วลูก
สิบสี่แล้วค่ะ
ถ้าใจหัวเดี๋ยว
สิบสี่ปีแล้วครับเป็นสาวแล้ว
เอาสิบอ
โตเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวผู้ชาย
เอาติ
อืม
ใส่ฟิลเตอร์ทำไมอ่ะ
มึงอยากเป็นเมียไงมึงก็เป็นโลดนี่นะ
ถ้าป้าไม่ได้กินทุเรียน <laughs> ป้าจะโกรธมากว่าสัน
คดีพลิก
แล้วไปม่นอยู่ไหนล่ะป้าป้าไปม่นอยู่ไหนอ่ะ
งุย
มื้อแลงร้องเพลงเอาสองคนจะได้บ่น้อ
แล้วยังไงก็ได้นะ
ในใจอยากได้สอง
เลือกสองคนได้บ่
อันนั้นไม่ในใจอยากได้สองไหมคิดไว้ในใจ
น้องก็อยากได้ทั้งสอง
น้องก็อยากได้ทั้งสองนะแม่เออแต่กลัวผิดฮีดผิดของ
แต่กลัวผิดฮีตผิดคองถูกคนมองว่าบ่ดีเนี่ย
ถูกคนมองว่าบ่ดี เออ
กินข้าวยัง
ไอ้เต้าน่ารักว่ะ
กินแล้วค่ะ กินไก่ตอนเหนียวยิ้ม
คุณแผนภาคพิสดาร
มันมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเด้ในใจอยากได้สองอ่ะ
ตอนมีลูก
ค่ะ
เป็นเวอร์เป็นเวอร์ชันของเด็กอ่ะ
สลับบทบาทบอกว่าซั่น
ไม่ได้ร้องแบบนี้นะลูก
อันใดของอันใด
ในใจอยากได้สองมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของเด็กน้อยร้อง
ว่าซั่นของผู้ใด
จาก
ของคะแนนรองนะบ่
ใช่ใช่ในใจอยากได้
ดนตรีมันจะม่วนกว่ากันแม่นบ่
ฮะอันนี้อันนี้อันที่
ดนตรีมันจะม่วน
อืม
บักอันลานที่บักลานร้องมันเป็นของไอ้พิติกดอกรัก
อร่อยมาก
ดอกหลักแม่น
แต่ว่าในอยากได้สองนี่มันมีอีกเวอร์
โอเคงามหลายมาขึ้นขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่
เจอกันค่ะวันนี้
เจ็ดเนื้อ
คุณสร้างเหมาะแล้วจ้าว่าซั่น เหมาะแต่คุณสร้างนี่ล่ะ ไม่ต้องเป็นอันอื่นละเป็นอันนี้ละคือแล้ว
ยูกิปีนี้กี่ปีคะสิบสี่แล้วค่ะ
เข้าไปดูกลุ่มปิดต้องทำยังไงคะวะสั่นทักไปเพจเอ่อ
เข้าไม่ได้แล้วครับเพราะว่า
เขา
เฟซคนดึงเข้ามันถูกบล็อกไปแล้ว
อ๋อตอนนี้เข้ามันเข้าบ่ได้แล้วครับรอรอบหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เฟซคนที่ดึงเขาน่ะถูกบล็อกแล้ว
จ้า
เพราะว่ามันเป็นย้อนคนทักมาหลายหรือเปล่า
รอไปย้อนตอนมันเราสิเบิ่งในโทรทัศน์
ทีวี
มันเลยหลอก
อ๋อ
มันบ่เคยเข้าไง
วันทองงามค่ะมาขึ้นขอบคุณหลายๆค่ะ เรื่องหนาผ้าแดงนางไอ
เออเออเออน่าสน
การใช้หัว
เป่าบุญจิน
อุ้ย
ล่ำเรื่องเป่าบุญจิน
กระต่ายกับเต่าว้าว
กระจายกับเต่า โยกิน่ารักโยกิ
ขอบคุณค่ะ
สูงเท่าใดวะสันบ่แม่นร้อยร้อยยี่สิบแปดโอ้บ่แม่น
อุ้ยเมย์ ร้อยยี่สิบเอ็ดจะมาสำคัญดูดิติ
บ่แม่นร้อยหกสิบกว่าแล้วบ่ลูกหกสิบเท่าใด
หกสิบเก้า
พูน่ะปาดแต่ส่ำสิบสี่ปีร้อยหกสิบเก้าเนาะ ส่วนใหญ่เป็นสาวเต็มสาวสิบ่ร้อยแปดสิบบ่
ไปเล่นเง่ยหนังมาขอรับ
สิไปยืนเขาได้ใกล้เขาได้บ่เนี่ย วันทองขุนช้างขุนแผน
แต่จริง
อยากอยู่ต่ออดไลค์คงคิดถึงครับ
ฟิลเตอร์อะไรหัวล้านจัง
ขั้นแผนไปเสียแล้วแผนไปกินเขาครับ เพิ่นหิวเขาเพิ่นเมียเว้า ขุนช้างเล่นดีมากมากๆจ้าขอบคุณครับ
วันนี้ร้องเพลงสองใจบ่ค่ะ
อันเพลงอะไรของอัน ของอันใดเดอะฟิน
ได้โดฟิน
ลองบ่ พี่น้องอันเพลงนั้นได้แล้วเด้ออุ้ยบอกเพิ่นไว้ว่าเพิ่นขอมาหลาย
ไม่บอก
ขุนช้างห้างฮัก แกมานำทางเมื่อกี้นี่ได้แล้ว
ใครจะอยากเป็นคนดี หนึ่งสองแปดว่าสั่น
อันไหน
อันที่อันที่จะว่าความสูงหนูแค่แรกเนาะ
หนึ่งสอง โอ้ ร้อยยี่สิบแปด
โอ้ยสิตีไปเป็นเลขอยู่ได้บัด
ถ้ากันซื้อเน็ตดีๆได้บ่แรงถ้ากันไทยเลขบ่ถูกบ่ทันหมู่
อีโยนไหมมันบอกเรื่องอีโยสุฟังเนาะเนี่ยเจ้าได้หมายเลขใดวะสั่นจะได้เกี่ยวน้ำมูเน็ตสาก็มู <laughs> พิมพ์ไปตอนโดนๆว่าขึ้นน้ำมูจักเดียว
พิมพ์ตุนสี่เก้า
บ่ได้
พี่ตุนสี่เก้า
แต่อย่ากลัวแต่อย่ากลัว
ต้องกินมาซื้อน้องเป็นไง
กินบ่ซื้อนางหนาเหลียเอ็นเอ็นอยู่บ่ได้หอดเกี่ยวน้ำมูแม่เล่นเกมบ่หมานเลยว่าซั่น
พ่อช้าง
ไปเติมเน็ตไปเด้อพี่น้องครับผมขอบคุณครับชอบชอบคุณชอบคุณช้างว่าซั่นชอบคุณทอง
ยูกิสวยคุณช้างกะรอขอบคุณค่ะ
ช้างก็รอบุย อีหล่ายูกินนะฮักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
เจ้าตัวคุณสร้างกับเราดีใจหุ่มๆเลยพี่น้องเอ้
ขอบคุณครับ
อื
ย
ม
<laughs> อยากอาจจะกินทุเรียน เบิดระบอนพาสองยิ้มเมื่อกี้นะ
เจตุนเล่นดี
บ่แม่นอัน
พี่ออฟฟังเสียแล้ว
เจตุนเล่นดี
โทษ
ขอบคุณครับผมสวัสดี
เล่นเรื่องยังค่ะมาแรงเรื่องเก่าค่ะ
แห้งสิเข้มข้นขึ้นไปอีกกว่าเก่า
อุ้ยใส่ใส่มาแรงนี่ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาพร้อม
โอ้
เนี่ย ทักหาอะไร
คุณช้างเลิศมากค่ะสุดยอดเกียวเกียวสวัสดีแม่จึกค่ะ
ปะปอมทักแชทส่วนตัวมาพร้อม
ว้าว
ป้าไม่ได้กินป้าจะโกรธมาก
เมื่อคืนคุ้มมากจ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกสายทานน้ำใจจากพี่น้องแฟนเพลงครับเดี๋ยวมาแล้ว
ว้าวคุณยูสวัสดีค่ะคุณยูอีกคนนึงสวัสดีค่ะ
กำลังสีทักหา พอพญามาเนี่ยเนี่ย
จ้าสวัสดีค่ะ
อีพ่อมาพี่แน่
บอกว่าบอกว่าขึ้นไปเลย
อยากเห็นบอตตัมก็เป็นไพ่งามจ่าพะนะสวัสดีพี่แอนด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
การงานคืออะไรคือลูกเหรอ
มาพี่มาพี่มองกลางพี่มามองกลางพี่นะพูดน้อยๆนะ
ว่า
เอ๊บบู๊ยคือรอแต่ว่า
สวัสดีครับ
ว่ามันดาราฮอลลีวูด
ว้ายบ่ธรรมดาดิ
เมื่อคืนรับบทเป็นยังครับ
รับบทเป็นพระพันวษา
พระสุพรรณมาสามีสุพรรณบ่
พันมาซะ
บ่มีนะ พระพันวษา
โอ้ ยแม่จะเอาเรื่องไหนมาเว้านี่
เอาอยากเติมสุพรรณเนาะพระพันวาสานะครับผม
เอา ของเจ้าสิบ่อยุธยาขุนช้าง
เจ้าคุณช้าง
อยุธยาคุณสัง
เดี๋ยวนี้มาเสร็จแล้ว
พี่น้องอยู่ในไลฟ์สดนี่ม่วนบ่ครับเมื่อคืน
แล่นไกลน้ำเลยค่ะ
มาคุณสร้างหลายขอบคุณหลายๆครับ
มีผู้ใดเบิ่งบ่ม่วนบ่มักบ่ในรูปแบบนี้ครับ เล่นเพื่อความบันเทิงของพี่น้องเพื่อความสุขเนาะครับ
ล่องลองบ่ได้เพิ่นสิมาหมางนางร้านเจ้าว่าซึ่งเหมือน
อ๋อ
มือกองว่าคันเจ้าบ่ลองให้ข่อยก็สิม้างนางร้านเด้อพะนะรักขุนแผนตั้งใจรักวันทองหน่อยนะพี่เอกขอบคุณครับผมบอสตัมเป็นหลายเอ้ยเป็นไพ่งามเด้อว่าซั่นไพ่งามคือหยัง
ผู้ให้การบ้านเนี่ยนะ ลูก
โอ้เป็นลูก
ลูกพาดแก้วกับบ้านห้อง
อ๋อ ไอ้นกไปใส่ไอ้นกกินเขาครับ
แป๊บนึงครับ
แป๊บนึงครับเพิ่นยำเขากำลังสิแล้วเขียวมันบ่ดีปานใด
อันนี้เขามาแย่งสิ้นไล่สดเพิ่นบ่นี่
อุ้ยสวย
<laughs> บ่
มันบอตั้งค่ะ
เจ้าของมันไปนั่งกินเขาอยู่เพิ่นเขาก็นั่งเว้าท่า
แม่อันอันเขียวบ่ดีปานใดนี่ว่าเจ้าของมันบ่
ว่าเจ้าของ
ว่าแล้ว
แม่ เจ้าเบิ่งบัวตำพาดูเพิ่นพางามบ่
เอามีดเพิ่นเขาแม่เจียน มีดเฮาจะย่ำหางหมาก็บ่เข้า
หล่อมากพ่อพันวษา
อัน บ่กล้าขายอันบ่กล้าขายบักทุเรียนก็ญ้อนค่าป้าบ่เป็นนี่แหละ
เจ้าเบิ่งเพิ่นพาดู
ถ้าเป็นอยู่แต่ว่าอั่นมีดมันบ่เข้า
เขาเจ้าเขาเจ้าพากันเอาบักทุเรียนมาพากันประกาศขายขายในเน็ตหมอลำเนาะ มาเจ้าของก็คือว่ามึงจะได้กิน
ไอ้
เละแต่ๆล่ะกัน
ไอ้
ฮะ
ปากมุนๆมาเห็ดปน
แม่หอยได้มาเรียนมาต้องจำได้สมัยอ่ะ อยู่เนี่ยหลังเก่าตั้งแต่มันได้ไปเป็นหมอลำพุ่นล่ะ ได้มาเรียนมาสองหน่วยบ่มีปัญญาพากินจนสูทิมจนอัน
จนเน่า
แตกบ้านแตกที่ซื่อๆนี่แหมเฮ็ดบ่เป็นแหม
เอา ผู้ใดสิส่งบักทุเรียนมาให้อ้ายบอกว่าบ่อย่าส่งมาเถอะบ่มีปัญญาปอกกิน บ่วางซั่นอีหลีเดะเพราะว่าซั่วสิฮอดเฮา หนึ่งบางคนก็เละแล้วบางคนก็ มามาฮอดเฮาก็ยังบ่มีปัญญาปอกกินอีกอยู่บัดนี้ ซั่วสิปอกได้ก็มุนแม่นบ่คือบักมี่
ครับ
มาแบบจังวันเนี้ย
เนาะ
ปาดไอ้ใหญ่น้องๆมารอแถวพะนะแม่แตง
นู่นเหรอ อันนี้ไง
จั่งซี้ล่ะแม่แตงเราบ่เคยเห็นอ้ายเดะ
บ่ บ่เคยเห็นกันติ
เราบ่ค่อยเห็นกันกับอ้ายปาน้ใดช่วง
โอ เราก็บ่ค่อยอยู่บ้านอยู่ซองเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเพิ่นก็เป็นดาราดังเนาะ
แม่ เนี่ย
เพิ่นก็ไปไปทั่วทิศทั่วแดน
การเราสิเห็นอ้ายโดนๆเทื่อนึงเราก็ต้องย้องอ้ายธรรมดา
<laughs> เมื่อคืนม่วนคักโอ้ยมักหลายมักหลายว่าซั่น
เมื่อคืนนี่มักมักผู้ใดมักขุนช้างหรือมัก
ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> มักซุคน
พายแก้ว
ใครไม่ดนตรีว่าลงศูนย์ทุกสามนี่สิเป็นไปเบิ่ง
<laughs>
เนาะบอกว่าอย่าเอาดนตรีลงฉาก
มันเป็นบ้าเนาะมันก็เฮาบ่ได้บอกมันเนาะ
ให้มันขึ้นอันนี้เลย
ไอ้ออสเสียงดีมาก
เราต้อง
ตามันจะตียุ่งไปแล้ว
สวัสดีจ้าพี่ออสภาษาทักทายแฟนคลับแน่
สวัสดีครับ
ว่าจะเป็นธุรกิจหลายเนาะ
จัก
บอกว่านกับค่าคุยโทรศัพท์เกือบขึ้นร้องเพลงบ่ทัน
แม่นตัว
เฮ้ยมื้อนี้ก็ได้เรียนเรียนโทรออกประกบ
มันสิธรรมดาบ่เนาะรุ่นพระเอกไงสิคือพระเอกน้อยติ
ก็สิได้เรียนนำหาอ้อมบ้านโพดดอก
แกงกันแล้วแกงกันแล้ว
คันสิมาสายโทรศัพท์ได้
สิร้องเพลงบัดนี้พ่อยังออดไปไสพ่อยังออดไปไส
คันสิมาสายโทรศัพท์น้อยๆคือพระเอกน้อยก็ลงไปเป็นพระเอกน้อยเท่านั้นล่ะ
คิดว่าไอ้ตรงบ่ย่างไปเบิ่งสิคิดเงินนอนแม่บ่เห็นบ่เห็นยืนอยู่ว่ะ
ไอ้ว่า เราว่าไอ้บ่ไงถอยแล้ว
อืม
เบิดใหญ่ซำนี้แล้วล่ะเบิ่งทรง
คันมาลำน่ะคันอยากเถียงเฮาเป็นอยากเป็นพระเอกพุ่นเด้ จังบ่เบิ่งเจ้าของจักเม็ด
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยแรงอยู่นะ
อุ้ย
อุ๊ยจะบ้าเหรอ
นี่เขาเรียกว่าคนจริงใจพูดตรงไปตรงมา
อ้าวการสิการที่สิเป็นพระเอกมันก็ต้องน้อยๆคล่องๆแข็งๆบ่แม่นว่าเจ้าของเสียงดีสิมาอยากเป็นพระเอกโลดมันก็เป็นไปบ่ได้เด้คันอยากเป็นพระเอกมีอยู่อย่างเดียวไปบวช
เออแต่มากเลย ไม่หยัง โอ้ยเนาะ
บวชอ้าว
แต่ก็มีสากหนึ่งที่เป็นได้ คือมันเป็นสากที่พระเอกกินเขาหลายแล้ว
มันบ่แม่นเด้ การที่บอกไปบวชมันสิได้เป็นพระเอกย้อนเราซื้อเอกแล้ว
ไม่มาแล้ว
เขาสิเอิ้นพระเอกทันทีเลย
บ่หลวงพี่อยู่ตอนเนี้ย
ฮะ
หลวงพี่
สองที
เออหลวงพี่เลยบัด
แม่แม่จะมาหนามานั่งตรงนี้เลย
ก็ว่าอยู่ดอก
คันว่าไปประเทศติดก่อนที่ได้ออกไปรถต่ำอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
บุกเอาบุกเอานั่นเลยล็อกที่หน้าประตู
แม่น
แม่นไง
ที่บุกเอาน่ะ
ฮะ
มึงดูนี่
ได้ไปรถต่ำอยู่หน้าบ้าน
ว่าอยู่ดอกไป ไปเปลี่ยนหมอนร่องรถเนาะ
อย่าไปทอลามันจะบ่มีผู้บอกเลขหมู่
<laughs> ย้อนเนาะ เมื่อคืนเอ่อบ่ได้เบิ่งไลฟ์บ่ได้เบิ่งลูกว่าซั่นโอ้ย นอนตีหนึ่งพร้อมหมอลำเอาเมื่อคืนเขาเลิกตีหนึ่งบุตรี
ตีหนึ่งคนนี้
ว้ายมาสิเลิกหกทุ่มมาสั่ง
หัวหน้านี่บ่ค่อยตามสัญญาปานใดตัวถ้ามีคนย่องเพิ่นเท่าใดแฮ่งเล่นดน
เออมักย่องตัว
อย่าว่า เมื่อนั้นจนขาลอยเบิ่งเวลาครับพี่หมุย
ตีสองกว่า
ก็ขาลอยเอาเขาขึ้นไงวะ
บอกบอกบอกลูกน้องบอกลูกน้องว่านัดมาแตะบ้านเฮาบ่เกินหกทุ่มดอกว่าซั่นผู้ใดก็ขึ้นใจมาหกทุ่มเฮาก็สิได้พักดอกว่าซั่น
เออ
ตากล้องเก็บมันลมมันเนาะ
เล่น
ตากล้องจนว่า
ไอ้โดนละ
จนว่าขาลอยติ
ยอมรับได้บอกว่าเบิ่งเวลา
เมื่อคืนมักหลายมักเจตุนขอบคุณหลายๆครับ
ต้องหาไป
เมื่อคืนบ่มีเจ็ดตุนดิผู้ใดฮะ
มีมีอยู่
ตอนตอนหัวบ่
มีแต่ว่าเจตุนบ่ได้ใส่ผม เจฟุนเจตุนบวชแล้วแม่
<laughs> ตอนตอนหัวยังเป็นเจ็ดตุน
แม่ ไอ้กะกัดขึ้นสมพื้นบ่มันนะแม่แตงก็ได้แม่ไปไสนี่ก็บ่เห็นหน้า
เราบ่ค่อยอยู่บ้าน
ตี
โอ้ยอยู่ในห้องเวลาไม่ใช่ละ
บ่ค่อยเห็นเราเด้
คุณสร้างรถหุ่นแน่สิได้เป็นพระเอกแน่นอนว่าซั่นบู๊ย
จังสิเห็นบ่
แต่โอ้ยมาสุดมารถรถที่ใคร
เห็นบ่
พี่น้องว่าครับ
คนกาสินี่รอสุคนแม่สาวะ
เราเราพยายาม เราพยเราพยายามแล้วล่ะครับแลนว่าสันวางปิดวงกับแลนว่าสัน อวดหมู่สันได้ว่าเจ้าของแลน
อะไรนี่มันบ่เห็นอ่ะ
โพดว่าสัน สุดท้ายแล้วจังเห็นนี่แหละพี่น้อง
เอา
อย่าไปใกล้แล้วข้างใน
หันมาใส่อีกเสืออยู่
เราแห่งหลบมุมอยู่บางหันพระเอกบอกว่าอย่าให้เรานางอยู่หนาไหลนกนกมัน
มันเต็มจอ
มันมันนางบางอ้ายไว้ในมันเต็มจอพวกพระเอกว่า
ครอบครัวเสียงวิหกน่ารักอบอุ่นดีค่ะข้าผมฮักกัน แกงบอดนกกันแล้ว
คุณบางวันก็จะว่าเปิดแอร์ไม่เย็นนะครับ
บ่ดอก คันสิว่าเปิดแอร์บ่เย็นเฮือนหัวหน้าตั้งแอร์บ่เย็นแต่มื้อที่แรก
เฮ้ยเสียเศร้าเศร้าหน้ามือนี่นะ เอาพี่น้องบัดนี้
เจ้าของเพิ่นมาแล้ว
ข้าเจ้าเฮ็ดปานนี้ดีเนาะตะกี้
นกซื้อ
ใช่
ตะกินมาเนาะเราฟังเอาว่าสันมุนมุนวันเหตุผล
ไอไอที่จอยลงไอเฮ็ดยังไงนี่
จักไอ้บอลที่จอยลงจอยลง
อ้าว
อะไร
ทำอะไร
ถ่ายสตอ
อยากจ้อย
เดี๋ยว
รี่
สมอง
ซ้อมก็ได้ครับพี่น้องครับนะครับพอกันมื้อแรกนะครับเดี๋ยวนกเบิ่งพอเรื่องเพราะว่าพอเรื่องมันอยู่ในอยู่ในบันทึก
คันมือมันสิจ้อยคันมันสิเป็นคันมันจ้อยมันสิเป็นตัวฮ้อน
นะครับ เดี๋ยวนกขออนุญาตซ้อม
เป็นฮ้อนที่
อ่าเพื่อผลงานที่ดีให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อแรกนะครับเจอกันนะครับผม
เป็นสู้มันฮอนหรอล่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ